ผู้นำรัสเซีย สหรัฐ หารือกันกว่า 3 ชั่วโมง แต่ยูเครนไม่ได้หยุดยิงแม้แต่นาทีเดียว ภาพทหารอเมริกัน คุกเข่าปูพรมแดงต้อนรับปูติน ถูกวิจารณ์หนักว่าเท่ากับยอมรับอาชญากรสงคราม ประธานาธิบดียูเครน ประกาศชัดจะไม่ถอนทหารออกจากดอนบัส ไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้ว ผู้นำยุโรปยกทัพบุกทำเนียบขาว หวังโน้มน้าวทรัมป์ให้กลับมาอยู่ข้างยูเครน นี่คือครั้งสำคัญ สงครามจะไปสู่สันติภาพที่แท้จริง หรือเพียงข้อตกลงเปราะบาง วันนี้เราจะได้คำตอบ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ผมลีออน ก่อนหน้านี้ยูเครนและยุโรปต่างเรียกร้องสิ่งเดียวกัน คือข้อตกลงหยุดยิง 30 วัน เพื่อให้มีพื้นที่เงียบสงบ ใช้เวลาในการเจรจาเรื่องดินแดน และปูทางไปสู่สนธิสัญญาสันติภาพอย่างเป็นขั้นตอน แต่ปูตินกลับปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง เขามองว่าการหยุดยิงคือการเสียเวลา แทนที่จะหยุดยิง เขาโยนข้อเรียกร้องใหม่ทันทีว่า ข้ามขั้นไปสู่สัญญาสันติภาพเลย ฟังดูเหมือนคำว่าสันติภาพจะดี แต่เงื่อนไขที่ตามมาคือ ยูเครนต้องยอมมอบภูมิภาคดอนบัสทั้งหมดให้รัสเซีย ภูมิภาคดอนบัสตั้งอยู่ทางตะวันออกของยูเครน ประกอบด้วยสองแคว้นใหญ่ๆ ลูฮันสก์ ดอนเนสก์ พื้นที่นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่แผนที่วาดเส้นขีดแบ่งดินแดน แต่คือหัวใจทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ของยูเครน เพราะที่นี่มีทั้งเหมืองถ่านหิน แร่ธาตุหายาก และเป็นฐานอุตสาหกรรมหนักที่หล่อเลี้ยงเศรษฐกิจตะวันออกของยูเครนมานานหลายสิบปี ซึ่งสถานการณ์ปัจจุบันในลูฮันสก์รัสเซียยึดไปได้เกือบทั้งหมดแล้ว ดอนเนสก์รัสเซียควบคุมอยู่ประมาณ 70%เหลือเพียง 30%ที่ยังอยู่ในมือยูเครน พื้นที่ 30%นี้เองที่กลายเป็นป้อมปราการของกองทัพยูเครน ยูเครนทุ่มทรัพยากร กำลังพล และเทคโนโลยีการป้องกันทั้งหมด เพื่อรักษาส่วนนี้เอาไว้ให้ได้ ซึ่งถ้าดอนเนตสก์ส่วนที่เหลือหลุดไปอยู่ในมือรัสเซีย เส้นป้องกันตะวันออกของยูเครนจะพังทลายลงทันที นั่นหมายความว่ารัสเซียจะสามารถเปิดทางบุกเข้าสู่แผ่นดินยูเครนที่เหลือได้ง่ายขึ้น แนวรบของยูเครนจะถอยร่นไปเรื่อยๆ และโอกาสที่รัสเซียจะขยายพื้นที่ยึดครอง ดังนั้นการที่ปูตินบอกว่าข้ามไปทำสัญญาสันติภาพเลย จริงๆ แล้วเป็นการบังคับให้ยูเครนยอมเสียดินแดน ซึ่งสำหรับยูเครนนี่ไม่ใช่สันติภาพ แต่คือการยอมจำนน เพราะหากยกดอนบาสให้รัสเซีย ยูเครนจะสูญเสียทั้งเศรษฐกิจสำคัญ สูญเสียจุดยุทธศาสตร์ที่ใช้ป้องกัน และยังเท่ากับเปิดทางให้รัสเซียมีโอกาสบุกลึกเข้าไปอีก นี่จึงเป็นเหตุผลที่เซเลนสกี้ประกาศเสียงแข็ง เขาบอกว่ายูเครนจะไม่ถอนทหารออกจากดอนบัส ไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียว คำประกาศนี้สะท้อนถึงการเลือกทางเดินที่ชัดเจน คือแม้สงครามจะยืดเยื้อ แม้พลเรือนจะต้องเจ็บปวด แต่การรักษาแผ่นดินถือเป็นเส้นแดงที่ยูเครนจะไม่ก้าวข้าม ซึ่งก่อนออกเดินทางสู่สหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมา โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียูเครน ได้ประกาศจุดยืนของตนอย่างหนักแน่น ผ่านถ้อยคำ4ข้อที่สะท้อนชัดว่า ยูเครนจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียว ยูเครนจะไม่ถอนทหารออกจากดอนเนสก์เด็ดขาด เพราะดอนเนสก์คือหัวใจของแนวป้องกันตะวันออก และเป็นเสมือนปราการด่านสุดท้ายก่อนที่รัสเซียจะรุกลึกเข้ามา เอกภาพของยุโรปคือกุญแจสำคัญ เซเลนสกี้เชื่อว่าหากยุโรปแตกแถว รัสเซียจะได้เปรียบทันที ยูเครนต้องการยุติสงครามโดยเร็ว แต่ย้ำว่าไม่ใช่ด้วยการยอมเสียดินแดน เพราะสันติภาพที่แลกด้วยการเสียแผ่นดินไม่ใช่สันติภาพที่แท้จริง ต้องมีการเจรจา3ฝ่าย ปูติน ทรัมป์ เซเลนสกี้ ต้องขึ้นโต๊ะพร้อมกัน หากปูตินไม่ยอม ยูเครนต้องการให้สหรัฐใช้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียที่รุนแรงขึ้น ถ้อยคำเหล่านี้กลายเป็นสัญญาณส่งตรงไปยังทั้งวอชิงตัน มอสโก และยุโรปว่ายูเครนจะไม่แลกสันติภาพชั่วคราวกับการสูญเสียดินแดน และครั้งนี้กรุงวอชิงตันดีซีเมืองหลวงของสหรัฐอเมริกากำลังจะกลายเป็นเวทีประวัติศาสตร์ที่สายตาทั้งโลกจับจ้อง เพราะที่นี่ทำเนียบขาวจะเปิดประตูต้อนรับผู้นำยุโรปและยูเครนในจำนวนมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาในการประชุมครั้งเดียว นี่ไม่ใช่การประชุมธรรมดา แต่คือการรวมตัวเพื่อกำหนดทิศทางอนาคตของสงคราม สงครามที่ยืดเยื้อยาวนานกว่า 3 ปีครึ่ง และไม่มีใครรู้ว่าจะสิ้นสุดลงอย่างไร ซึ่งประเด็นสำคัญที่จะถูกหยิบขึ้นมาบนโต๊ะก็คือ ข้อเรียกร้องของรัสเซีย รัสเซียต้องการให้ยูเครนยอมรับการสูญเสียดินแดนดอนบัส แลกกับสิ่งที่ปูตินเรียกว่า สัญญาสันติภาพและหลักประกันความมั่นคง แต่ปัญหาคือยุโรปและยูเครนไม่เชื่อใจรัสเซียอีกต่อไป หากเราต้องย้อนกลับไปในปี 1994 ตอนนั้นมีการลงนามข้อตกลงบูดาเปสต์ ยูเครนยอมปลดอาวุธนิวเคลียร์จำนวนมหาศาลที่ตนถือครองอยู่ แลกกับคำมั่นจากรัสเซีย สหรัฐ และอังกฤษว่าจะเคารพอธิปไตยและไม่รุกรานยูเครน แต่2 ทศวรรษต่อมา รัสเซียกลับบุกไครเมียในปี 2014 และบุกเต็มรูปแบบในปี 2022 ข้อตกลงบูดาเปสต์กลายเป็นเพียงเศษกระดาษ นี่คือเหตุผลที่วันนี้ชาติยุโรปทั้งหลายไม่เชื่อว่าหลักประกันความมั่นคงที่ปูตินพูดถึงจะมีน้ำหนักจริง คำถามจึงชัดเจนว่า ยุโรปจะเลือกเส้นทางไหน จะยอมแลกดินแดนเพื่อยุติสงครามทันที เพื่อหยุดเสียงปืน เสียงระเบิด และช่วยชีวิตประชาชนที่ยังทุกข์ทรมานในยูเครน หรือจะยืนหยัดปฏิเสธ ยอมให้สงครามยืดเยื้อต่อไป เพราะไม่อาจยอมเสียอธิปไตย ไม่ว่าจะเพียงตารางนิ้วเดียว นี่คือทางแยกที่ไม่มีคำตอบง่ายๆ และไม่มีทางเลือกไหนที่ปราศจากต้นทุน อีกหนึ่งตัวแปรสำคัญคือโดนัลด์ ทรัมป์ หลังจากการพบกับปูตินที่阿拉สกาเมื่อไม่กี่วันก่อน ทรัมป์ถูกวิจารณ์หนักว่าอ่อนข้อให้รัสเซีย เพราะแทนที่จะกดดันให้หยุดยิง กลับพูดถึงสัญญาสันติภาพ และครั้งนี้ทุกสายตาจึงจับจ้องว่าทรัมป์จะวางตัวอย่างไรต่อหน้าผู้นำยุโรปทั้งหมด เขาจะเดินไปในทิศทางเดียวกับยุโรปและยูเครน หรือจะยังคงเลือกแนวทางที่ถูกมองว่าเข้าทางปูติน ดังนั้นทำเนียบขาวจะไม่ใช่เพียงสถานที่ประชุม แต่คือสนามตัดสินใจของโลก การตัดสินใจเพียงหนึ่งครั้งอาจชี้ชะตาสงครามยูเครนทั้งหมด ยูเครนยืนยันไม่ยอมเสียดินแดน ยุโรปพยายามรวมพลังปกป้องอธิปไตย รัสเซียเดินเกมกดดันเต็มที่ และสหรัฐต้องเลือกว่าจะยืนอยู่ตรงไหน คำตอบทั้งหมดจะถูกเปิดเผยในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า นี่คือหัวเลี้ยวหัวต่อที่อาจกำหนดอนาคตของยุโรป และสมดุลอำนาจของทั้งโลก ติดตามไปพร้อมกันครับ